สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะผมอยู่เกม Minecraft นะครับ มันก็ ช่วงนี้ไม่มีเกมจะเล่นอ่ะ <laughs> ก็เลยแม่งเล่น Minecraft แม่งเลยสัก อืม ก็มีแกะแม่งเหลืองๆอ่ะ ไม่มีดอกไม้แดงอ่ะ อยากเปลี่ยนเป็นสีแดงมั้ง ก็เพิ่งจะไปบวกกับซอมบี้มาเสร็จนะ เนี่ยแม่งตอนตอนเช้า แม่งมองไม่เห็นอาทิตย์เลยเนี่ย เออ จะรู้ไหมเนี่ยว่ามันจะดึกตอนไหน ดึกไม่เป็นไรอ่ะ กูใส่ชุดเกราะเต็มยศแล้ว ทองอยู่บ้านนี่เต็มเลย เดี๋ยว มันมีแต่แกะวะ เอ้ย นี่ไงเจอดอกไม้แดงอ่ะ โอ้ค้าง อืม เก็บแค่เดียวพอ เนื้อเน่า กินนะครับ นะ ไม่มีอาหารกิน ปึ๊บ แล้วก็กินนม ปึ๊บ เพื่อนผมมันบอกว่า ถ้ากินเนื้อซอมบี้แล้วเป็นหลอดอาหารไปเขียวๆก็เอานมมากินนะ นมก็ได้จากวัวนะ แม่ โหเลือดมันรีเจนอยู่เลย เอ้ย ปลาหมึก ปลาหมึกเกมนี้มันเป็นแบบนี้อะ เฮียคนตีนี่ไผ่ อืม ตอนนี้เหล็กเหล็กนี่แม่งมีเต็มเลย อยู่บ้านเนี่ย เปลี่ยนเป็นชุดเกราะทองก็เนี่ย จะเปลี่ยนชุดเกราะทองแม่งเลยครับ ใจเย็นนะพี่ โอ้ มันปิดยากว่ะ ฮัลโหล อยู่กันดีๆนะพวกมึงเนี่ย เฮ้ย เราต้องใช้สอยเป็นประโยชน์นะ บุกบ้าน อึ๊บ เอา สัตว์ อืม โอเค ฟืบ กลับมาที่บ้านนะ นี่ไงแบบเหล็กแม่งเต็มเลยครับ อ๋อ เนี่ย อยู่ในนี้มันก็มีอีก โอ้ เหล็กเยอะ มีทองอีก โอ้ เพิ่งไปขุดมาครับ สดๆเลย ก็ คิดว่าครับ อันไม่ งานหนึ่งเลยว่า เราจะไปขุดเหมืองนะครับ เออ ไหนวะ อ๋อ เหล็กเหล็ก โอ้ กูลืมเอามาเฮีย กูก็เออ เออ แม่งนั่นน่ะ เออ อืม แล้วก็เนี่ย มา เราเต็มตัวครับ ของอะไรครบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเอาอันนี้เปลี่ยนก่อน เผื่อเผื่อได้ยิงธนู <laughs> คันธนู กูต้องเกาไหมเนี่ย โต๊ะคราฟไป แล้วก็ทอส ทอสนี่เอาไปเยอะๆเลยนะ เออ ครับ ดาบ ดาบเงินครับ ดาบเงิน เออมันไม่ใช่อย่างนี้ดีกว่า เออกูก็เริ่มไปแล้วสมองเนี่ย อืม อย่าเอานมเก็บไว้ด้วย เนื้อถือไว้ ให้ดอกกุหลาบอึ๊บ ครับเป็นนี้เปลี่ยนสีแกะซะหน่อย เดี๋ยวเออ อ้าวของหก <laughs> ของหกของตกเลย สวัสดีครับ ย้อมสีแกะเอาตัวไหนดิ เนี่ยเอาเด็กๆเนี่ยแหละอืม เอาแม่งแต่ตัวเล็กเลย อันนั้นกูทิ้งไว้นี่นะ อ้าวไม่อยากเก็บไว้ อึ๊บอืมมันไม่มีใครมาหลอยครับ กูเล่นคนเดียวกูไม่ได้เล่นหลายคน ไปแล้วไปขุดเมืองกัน เดี๋ยวอีเตอร์เก็บไว้งั้น ถือนมไปด้วย อาหารเราไม่ต้องห่วงอะนมไม่ออกมาสองปองเลยเนี่ย สองถังเลยครับ มาเรา โอ้กูปักทอดไม่แบบจนหมดแล้วนะ ไอ้นั่นก็เดินหาเอา <laughs> เราก็โดนตัวอะไรต่อย โอ้ย ข้างคาว ข้างคาวอ่ะข้างคาวตีไม่ถึงวะ อยู่ที่น้ำมันเดินลำบากใช่ไหม ลำบากที่ไหนอืมอ่าตอนนี้ ผมเคยหลงทางอยู่แล้วรอบหนึ่งอะ จนแบบตายอะเอออันนี้คือเป็น เกิดมาใหม่เนี่ย เอากูเดินกลับมาที่เก่าเฉยเลย <laughs> เดินกลับมาที่เก่าเฉยเลยกู เดี๋ยว เดี๋ยวหาหาทางใหม่ดิ ไว้กูกดลงไปด้วย อืมทางนี้ก็ทางเดิมนะ อ๋อ โอ้ยน้ำมันกวนตีนอย่างวะ อืมมันจะมีอะไรมาอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรอยู่กูขุดทองนะเอา <laughs> กูขุดทองนะ โอ้อะไร โอ้โหทองเลย แหม ทองครับทอง อึ๊บ เออกินไปแล้ว ไม่รู้ เห็นเดี๋ยวแค่นั้นกูกินอ่ะ เดี๋ยวไปหาบอกซอมบี้กับตอนกลางคืนอ่ะ เอ้ย ทานไปครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะ ไม่มีใช้ โอ้แม่งขนาดถ่ายอยู่ยังได้เวลเลย อ้าวแถมเหล็กอีกอืมก็เสร็จดีครับ เนี่ยทางไหนอีกเนี่ย ทางมันเยอะเหลือเกิน เกมนี้มันจะจบชาติไหนก็ไม่รู้ นอกจากไอ้เล่น hardcore เนี่ย อืม รอตอนกลางคืนไม่ค่อยไปบอกซอมบี้ดีกว่า โอเคขออยู่ตรงนี้แหละ โอ้โหถ้าทางพี่แกยังมีประเด็นนะ อืมมีประเด็นนะ เสียงมาอีกอะพวกมึงมาเยอะกระจัง อ้าวแม่งมึงถือจอบถือเสียมมาด้วย มึงขุดดินนะมึงขุดดินนะฮะมึงขุดดินนะสัสอ้าวแล้วเอาไม่ได้นะ เอาได้นี่แหลมเลยครับ ไม่มันตอน ตอนนี้มันตอนเช้าใช่ไหม มันถึงเข้ามาซ่อนกันเนี่ยเฮ้ย แล้วกูยังงงว่ามันบล็อกไงนะเออกูไม่เข้าใจนะ เออ เอาสัตว์เหลือแต่มือเออมึงเอามือกูไปแดกอืออือ อืออ่ะไอ้ธนูมันมาอีกแล้ว เฮ้ย ใจเย็น กูขุดอ๋อ เฮียนี่ เฮียนี่กูขอขุดของก่อนไม่ได้ มึงเจอดาบหินกูอืม มึง เดี๋ยวขุดทองซะหน่อยแม่ง โอ้ มันแหลกเหรอวะ ไม่รู้ทำไมโคตรแหลกเลยเกมอื่นมันเล่นลื่นเนี่ยนะไม่ครับแม่งแหลกที่หาย อยากสเปคเยอะไม่ใช่มึงเนี่ย โอ้โหเคยลงแม้กระทั่ง Xbox นะโอ้โหมึง ลูกพี่กูมา กินเนื้อเน่าไว้รอเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่าพึ่งอ้าวไม่เป็นไรครับระเบิดไม่ถึงกูอะ โอ้อ้าว เดินขึ้นไปข้างบนไม่เดิน เอ้ามีดินปืนด้วย ครีปเปอร์ตัวไหนมันตายวะ อ้าวแมงมุมอีกแล้ว โอ้ชื่อ ไม่เป็นไรนมเรามี อึ๊บโหธนูแม่งเต็มหัวกูเลยเนี่ย อ่าสบาย เก็บน้ำได้ไหมเนี่ย น้ำมันต้องเก็บข้างบนเลย ขึ้นเก็บ ชึบเก็บไม่ได้ ความรู้สึกเอาแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย กูจะเก็บน้ำ อือ แล้วเราค่อยลงตามน้ำที่มันจะหมดครับเออ แล้วทางไปมันทางไหนเนี่ย เผื่อเจอลาวาครับไปเตรียมไว้ก่อน อันนี้เก็บลาวา เอ้ยเอา ตัวเหี้ยมันตก โอ้ยลูกพี่กูอีกอะ ไม่เอา เอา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  เอา กูอยากหยิบธนูเลยเนี่ยเอ้ย โอ้ระเบิด แม่งระเบิดแรงนะวะ บางทีก็หลงทางนะครับ กูหลงว่าทางกลับกูอยู่ไหนเนี่ย เป็นการหาเพชรหาทองที่มันลำบากมาก เอากลับแล้ว โอ้มันมืดค่ำพอดีเลย มาบวกกับพวกหาเล่นนะ มันได้เสียงแมงมุมนั่นไง มาดิ ฮัลโหล เอาแมงบักกันเนี่ยเอาแมงบักเว้ย เอ้ย ดูอย่างนั้นแหละ เดี๋ยว โอ้เยอะอยู่เนี่ย ไหนได้ ดูหาดาบเหล็กอยู่เออโอ้ดาบเหล็กดีกว่าดาบหิน damage มันน้อยน้อย น้อยกว่านิดเดียว โอ้แม่งลูกแม่งลูกแม่งมาเป็นลูก โอ้ลูกลูกลูกแม่งโดนหุ่มสีกกูอืมมึงตายมึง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 อืมมึง เวลยี่สิบสองแล้วเนี่ย เดี๋ยวหานมก่อน หิวข้าวตายแล้วกู เอาละเอาละมันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เนื้อพวกนี้ไม่มีกินตลอด เอาวิ่งดิไม่วิ่งไม่ได้วะมันเหนื่อยไง เดี๋ยวเดี๋ยว อืมไม่ได้แดกกูกูอยู่ กูอยู่แล้วแหละที่ปลอดภัยแหละอืม ขอกินอ่าไม่ไม่กูไม่เปิดประตูกิน เออ อาหาร อาหารแสนอร่อย นั่นคือเนื้อเน่านั่นเอง อ่าขอขอนมอีกนะ อืมนมนมไม่หมดได้ไงวะ โคตรโหดอ่ะ เอ้ยอย่าอย่ากู จับมึงทั้งวันแล้วเนี่ย อ้าวไม่ออกมาเฮีย อ้าวตกลงมันจะออกมาหรือไม่ออกมาวะ อุ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เกิดปัดซบส้นตีนเลยขึ้นโอ้ยชิต คีเปอร์มันระเบิดแถวแถวนี้กูไม่ไม่มึง บวกไอ้สัตว์ โอ้โห บ้านกูเละเลย แล้วเราแกะเราแกะกูเละเลยเนี่ย เอาแม่งมาเลย เราหากระจกมาใส่ให้ใหม่นะ กูไปบอกห้องอื่นละสัตว์มันใกล้ตรงนี้กันเลย แม่งมาตอนไหนตอนไหนไม่รู้เลย เออ เก็บ อือหือนี่ไง ตัวการ ตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมด มามันยิงธนูแข่งกูไหม สัตว์ อืม ตอนนี้ก็หาไม่เจอเลย มันต้องผสมอะไรบ้างวะคันธนูเนี่ย มันจะพังแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรากูผสมธนูก่อนมึงใจเย็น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 เออ ทำยังไงวะ จำไม่ผิดน่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้เออนี่ไงถูกเลยเว้ย แม่จินตนาการล้ำเลิศ ก็ไม่เล่นนานแล้วจำแค่นี้ได้ก็แหลมหัวกูละ มันจะเช้ายังเนี่ย อืม ธนูอือธนูตีแม่งเลยเนี่ย damage เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่รู้กูตีหมดแล้วตัวอะไรมันตีกูเนี่ย เออ โอ้ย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 จะตายแล้วกูโอ้ยโอ้ย เฮ้ยสกัดอีกตัวหาเลยเนี่ย มึงอย่ามามึงอย่ามา มึงอย่ามาอ่ะ มึงอย่ามามึงอย่ามา เฮ้ยกูได้ดินกูได้ดินปืนแล้วเว้ย เฮ้ยตอนเช้าแล้วเว้ยพวกมึงตายมึง ทีนี้อ้าวแล้วมัน creeper มันตายแถวไหนวะ อ้าวแยะ ตอนเช้าพวกมึงไม่ยอมไปกลับบ้านทันที โอ้เนื้อเน่า อาหารแสนอร่อย อ่ามึงโดนเผาเลยมึง อ่าจะมาแดกกูมาดิ ธนูกูเหลือกี่ดอกเนี่ย เหลือดอกเดียว ยังเหลือดอกเดียว เออ อือ ตายพวกมึง เอาไม่วิ่งไม่ได้เลย เป็นไรเนี่ย อืม โอ้ และธนูมันผสมอะไรกับอะไรเนี่ย น่าจะขนนกขนไก่เนี่ย แล้วก็ อันนี้ปะ ถ้าจำได้น่าจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยแล้วขนขนไก่ เออใช่เว้ย อ่าเราผสมอีก อืม หินเหล็กไฟ สัตว์มาเป็นวงเลย หินเหล็กไฟและอันนี้ตามแมงมุมมันทำอะไรเนี่ย เอ้า พั่วเหล็ก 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 พั่วเหล็กมันมาจากไหนวะกูยังไม่รู้เลยเนี่ย แต่มาใช้เล่นได้หมดเลย เออเราต้องซ่อมมันนี่ว่า ซ่อมกระจกไปหาทรายกันนะ ทรายแถวนี้มี เฮ้ย ตอนนั้นจำได้นะมีปลาหมึกมันมาว่ายน้ำอยู่เนี่ย หายอ่ะโอ้โหมันอย่างรวดเร็วครับเนี่ย ถ้าเบื่อเป็นพวกเพชรเนี่ยมึงจะไม่แบบ อย่างแบบอย่างโหดกันนี่เลย อือหืออือหือเก็บเก็บ เก็บเอาให้พังอะ <laughs> ตีดูว่าโอ้โหแค่นี้พอละกูจักตีมันพัง เออเออใช้คุ้มอ้าวกูกูหยิบผิดอันนี้เอง ว่ามีนาล่ะ เก็บดินไว้เยอะ ในอนาคตอาจจะมีประโยชน์ต่อเรา เลือกกูอยากอยากเอาไปแตะขอบฟ้า เออ ตีตีตี อ่าพังแล้วโว้ย ดีใจเว้ยพังแล้ว โอ้โอ้เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้ย <laughs> ไอ้ห่ามเงย ออกมาไม่เจอพอดี เร็ว กูอยากสร้างกระจกไว้เพราะกลัวแมงมุมมันเข้าอ่ะมันจะปีนเข้ารั้วไหม เออ ทางเข้าฉุกเฉินครับ <laughs> อันนี้ก็สร้างไว้เฉยๆตอนนั้นกระจกมันเหลือแล้วมันเสียดายแต่ตอนนี้น่าจะได้ใช้แล้ว กระจกโอ้ยถ่าน ถ่านแค่นี้ก็พออันเดียวพอ โอ้เหล็กเหล็กเหล็กมาผสมไม่หมดก็ผสมต่อเดี๋ยว โอ้โหเหล็กเต็มเลยตอนนี้ ไอ้เหี้ยอย่างรวยเหล็กอะ อือหือ อ่ะ พึ่ง เอาถังนมมาแทนธนูนี้กัน ถังน้ำถังนมเนี่ย ดูก่อนข้าวมันโตยังวะ ไม่ไม่โตอีกโอ้โหแต่ในนี้แม่งโตดีจังวะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาให้อาหารพวกมึง ขอนมก่อน นมอีกตัวข้างในไม่ อยากมาเอาตัวข้างนอก ล่อมันไปด้วยได้ไหมเนี่ย <laughs> ให้มันไปอยู่ เพราะรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนวัวมันสูญพันธุ์แล้วนะ <laughs> มันเท่าที่เห็นตอนนี้มีแค่สองตัวเอง แต่ต้องรักษาไว้กูพยายามไม่กินเนื้อวัวนะ กูนี่ไม่พยายามกินเนื้อวัวนะ อืม นี่เราของของล่อมัน เอา อันกูเก็บแล้วเหรอ เอาอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ส้นตีนมาซบอะไรขึ้นไม่รู้ มีโปรแกรมอะไรขึ้นไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวกูเอากระจกมาซ่อมให้ กระจกน่าจะแบบตีตีแล้วก็มา เก็บไว้ได้เนี่ย แต่อันนี้ตีไม่มันแตกเลย น้ำไหลเยิ้มเลย ไม่งั้นนะ เอ้ย เปลี่ยนนะ ไปขอนมด้วย เนี่ยโตเร็วจริงๆเว้ย ก็เก็บดิ โอ้โหข้าวข้าวแช่น้ำ <laughs> คือเก็บ เก็บโอ้โหอันนี้เต็มเลยเนี่ย ไม่ข้าวสาลีมันอยู่ในหญ้ากูยังงง หรือว่าเราจะปลูกฝั่งนั้นด้วยวะมันค่อยคุ้ม คุ้มค่าคุ้มราคา ปลูกฝั่งนั้นด้วยครับ เราก็ต้องทำอันนั้นใหม่ใช่ไหม จริงด้วยไหม ทำเป็นเหล็กไปเลยนะรวยเหล็กนะเนี่ย ทำเป็นเหล็กนะครับอันนี้ เรียบร้อย เสร็จ ก็ธนูออกมา เยี่ยมเลยจอร์จเอาจอร์จทำไมไม่เดินเข้าทางนี้จอร์จ จอร์จใจเย็นจอร์จจอร์จจอร์จมาแถวนี้จอร์จจอร์จ จอร์จจะไปเดินฝั่งนั้นกูกูจะขุด <laughs> กูจะปลูกข้าวให้พวกมึงแดกเนี่ย ก็ไม่รู้เผื่อเผื่อมันได้โตไว ไปยายายไปเหยียบ มันฟังกูไม่รู้เรื่อง สัตว์ มึงจะเอาข้าวไหม วัววัวกูให้วัวก่อนวัวมันจะสูญพันธุ์จากโลกละ โอเคแซบแซบ อืมแซบแซบ โหมันหลายตัวจังวะข้าวหมดแล้ว <laughs> อดแดกแล้วทีนี้ มันหลายตัวเกินไปแล้ว เฮ้ย ตะกี้มันเห็น ลูกกลมๆลอยๆเก็บ และอันอันมันหายไปไหนวะ เฮ้ย มีลูกแกะส้มเว้ย แม่ แกะส้มเว้ยแกะส้มเว้ย อะไรอะ <laughs> แม่งกดชิปรัวๆเป็นแบบนี้ เอ้ยแกะส้ม แกะเปรี้ยว ติด อืมอืม งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับผมก็ดูกันหนุกๆนะ งั้นขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ
We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound.